สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตอากาศกันใหม่นะครับพี่น้องในวันที่ 3 มกราคมนะครับ ก็เป็นปีใหม่ปี 2569 เปิดศักราชใหม่มาได้ไม่กี่วันยักษ์หนาวและลอกใหม่ก็มาโชว์พลังทันทีเลยนะฮะวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรงนะฮะก็แผ่เสริมลงมาลึกมากนะครับ ชนิดที่ว่าเส้นความกดอากาศ 1020 เนี่ย หรือเส้นทึบเส้นหนาวที่เราเรียกกันเนี่ยเข้ามาทักทายพี่น้องภาคอีสานตอนบนแบบหน้าตาเฉยนะฮะ แต่ความหนาวรอบนี้ยังคงไม่ได้มาแบบแห้งสนิทนะครับพี่น้องเพราะว่าทางลมเบี่ยงทิศหอบเอาไอความชื้นจากทะเลเข้ามาผสมลงด้วยก็ทำให้หลายพื้นที่ อาจจะไม่หนาวเท่าที่ควรนะครับไม่หนาวไม่เย็นเท่าที่ควรนะแต่ก็มีลมกระโชกเย็นๆนะฮะพอมาให้ผมปลิวนะฮะแล้วก็ท้องฟ้าอาจจะไม่โปร่งอย่างที่คิด โดยก่อนไปดูอากาศวันนี้ผมพาพี่น้องไปดูลักษณะอากาศใน1สัปดาห์ข้างหน้าก่อนในวันที่4ถึง10 มกราคม 7 วันข้างหน้ามีอะไรบ้างนะฮะ เพื่อที่จะเตรียมเตือนกันนะครับพี่น้องเพื่อเตรียมตัวตั้งรับลมหนาวแรงๆเลยนะฮะจากไซบีเรียที่กำลังคืบคลานเข้ามากันก่อนครับ และจากภาพนี้นะฮะพี่น้องก็เป็นความกดอากาศนะฮะหรือค่า MSLP นะฮะโดยในช่วงวันที่4ถึง7มกราคมมวลอากาศเย็นเห็นไหมครับทางด้านบนกำลังปานกลางถึงแรงนะถึงค่อนข้างแรงนะฮะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเส้นความกดอากาศส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ 1014 ถึง 1018 เฮกโตปาสคาล ก็ทำให้อากาศเย็นสบายนะฮะตอนเช้าส่วนทางภาคใต้ก็ยังคงมีความกดอากาศค่อนข้างยังต่ำอยู่นะฮะฝนจึงยังคงทำงานได้ดีในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ช่วงวันที่8ถึง10 มกราคมเห็นไหมครับช่วงท้ายไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะฮะแผ่ลงมาเติมนะครับเติมแบบเต็มสูบนะครับไทยตอนบนถูกเส้น 1020 เส้นทึบเส้นหนาวขึ้นไปถึง 1022 นะฮะเฮกโตปาสคาลนะฮะเข้าครอบคลุมยันพื้นที่ภาคกลางเลยนะฮะ 1020 นี่ มาแตะภาคกลางด้วยนะครับซึ่งนี่ก็คือสภาวะหนาวเย็นเจี๊ยบของแท้ที่จะมาถึงนะฮะ แต่สิ่งที่ต้องสังเกตก็คือภาคใต้นะฮะถูกเส้น 1014 ถึง 1016 เฮกโตปาสคาลนะแผ่ลงไปปกคลุมถึงตอนล่างก็ ลักษณะนี้ก็จะกลายเป็นเกาะนะป้องกันฝนชั้นดีนะฮะที่ทำให้ฝนในภาคใต้ช่วงปลายสัปดาห์ฝนน่าจะลดลงนะครับแม้ว่า กระแสลมมรสุมที่พัดเข้าชายฝั่งยังคงแรงอยู่นะฮะก็เป็นการต่อสู้กันนะฮะระหว่างความเย็นกับความชื้นนั่นเอง สำหรับการพัดของกระแสลมมรสุมใกล้ผิวพื้นนะฮะช่วงวันที่4ถึง7เห็นไหมครับพี่น้องลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจาก streamline เราก็จะเห็นเส้นสีขาวพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะสีเขียวสลับออกเหลืองก็ทำให้ภาคใต้มีลมแรงพัดสอบเข้าหาฝั่ง พาความชื้นเข้ามาฮะก็จะมีฝนเกิดเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนในช่วงวันที่8ถึง10 มกราคมลมแรง นะลมพัดแรงมากเป็นมีสีส้มแดงนะมาสลับด้วยเห็นไหมครับพี่น้องทางขวามือก็พัดพาความหนาวมาปะทะไทยตอนบนจน ก็หนาวสั่นนะฮะแต่สำหรับภาคใต้แม้ลมจะแรงแต่ลมรอบนี้ก็เป็นลมที่พัดพาอากาศแห้งนะฮะจากมวลอากาศเย็นลงมาด้วย นะในขณะที่ การเคลื่อนไหวของลมระดับบนนะครับในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 มกราคมก็มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพี่น้องมองด้านบนเห็นไหมครับที่เป็นสีๆนะฮะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะฮะ ก็พัดผ่านภาคเหนือนะฮะส่วนภาคใต้ลมระดับบนก็เป็นลมใต้เสริมความชื้นขึ้นไปนะฮะก็ทำให้ภาคใต้ช่วงนี้ฝนก็จะหนาตาเป็นพิเศษก็ตามที่ลมระดับล่าง บอกไว้เมื่อกี้นะครับส่วนช่วงวันที่8ถึง10มกราคมลมระดับบนพัดเปลี่ยนทิศนะฮะเป็นแบบแอนตี้ไซโคลนเห็นไหมครับวงขวาลงมา ครอบคลุมประเทศไทยนะฮะกลไกนี้ก็จะบังคับให้ อากาศจมตัวลงพี่น้องสังเกตเห็นไหมเส้นมันก็จะออกเป็นสีขาวๆเล็กๆนะฮะ streamline พัดโค้งลงมาออกขวานะครับออกขวาจากศูนย์กลางนั่นเองทับถมเอาความหนาวและกดฝนให้หายไปทำให้ฟ้าเปิดโล่งอากาศหนาวแห้งนะฮะ หนาวแห้งในช่วงวันที่8เป็นต้นไปหนาวแห้งจัดชัดเจน และจากโมเดลคาดการณ์เนี่ยฮะพี่น้องจะเห็นมีโมเดล2โมเดลนะครับวันนี้ก็ทำเพื่อชาวสวนนะฮะที่ขอกันมา FC นะฮะพี่น้อง FC หัวใจของความสัมพันธ์นะฮะระหว่างความอุณหภูมิและความชื้นนะฮะมองแล้วเป็นไงครับพี่น้อง มองกันออกไหมฮะ ก็จำกฎง่ายๆไม่มีอะไรนะฮะจำกฎง่ายๆเลยก็ยิ่งอากาศเย็นทางด้านขวามือนะฮะขวามือมันจะออกสีฟ้ากับสีเขียวแล้วก็นั่นก็คืออุณหภูมินะฮะอากาศมันก็จะยิ่งอุ้มน้ำได้น้อยนะฮะก็จะทำให้ ทางด้านขวามือเนี่ยความชื้นเลยพุ่งสูงขึ้นมาอยู่ที่ต้นไม้นะฮะพืชผลก็จะเสี่ยงเกิดราแต่ถ้าพอแดดเผาจนร้อนแล้วเนี่ยอากาศจะขยายตัวแล้วก็ดึงน้ำออกจากต้นไม้ใบหญ้ารุนแรงนะฮะพืชผลก็จะเสี่ยงเหี่ยวเฉานี่คือเหตุผลที่เราต้องดูค่าต่ำสุดและสูงสุด ควบคู่กันก็เท่านั้นเองครับ พื้นที่ภาคเหนือเห็นไหมครับพี่น้องช่วงวันที่4ถึง7มกราคมอากาศเย็นสบายนะฮะมีน้ำค้างช่วงเช้าแต่พืชก็ไม่น่าจะเครียดมากนะครับช่วงนี้เช้าต่ำสุดนะฮะเช้ามืดก็14ถึง18องศา ก็ความชื้นอยู่ที่ 85-95% นะฮะบ่ายสูงสุดนะฮะอุณหภูมิ 30-32 องศา นี่ความชื้นก็เริ่มแห้งแล้วครับแห้งก็เหลือ 45-55% ในช่วงวันที่8ถึง10มกราคมนะฮะหนาวจัดสลับกับแห้งจัดนะครับช่วงนี้ต้องเริ่มระวังแล้วนะครับอุณหภูมิแกว่งกว้างนะฮะเกือบ 20 องศาระวังน้ำค้างแรงช่วงเช้าแล้วก็ พืชนั้นมันก็จะปิดปากใบใช่ไหมครับหนีความแห้งช่วงบ่ายนะฮะ ก็เช้ามืดเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดก็9นะฮะถึง15องศาเซลเซียสได้นะครับชื้นก็อยู่ที่ประมาณ 95-100% บ่ายสูงสุด 29-31 องศา ความแห้งนี่แห้งเลยนะครับความชื้นแห้งลง 30-40% เท่านั้นที่เหลืออยู่ออกเหลืองเลยเห็นไหมครับพี่น้องภาคอีสานนะครับช่วงวันที่4ถึง7มกราคมลมโชยเย็นๆอากาศเริ่มแห้งในช่วงบ่ายตามสไตล์ที่ราบสูงนะครับเช้ามืดต่ำสุด 16-20 องศาความชื้นอยู่ประมาณ 80-90% นะครับ ส่วนบ่ายสูงสุด 31-33 องศานะฮะความชื้นก็แห้งลงนะครับเหลือ 40-50% ช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 มกราเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงหนาวสะท้านแล้วก็ลมแห้งแล้วก็พัดแรงด้วยนะครับอากาศช่วงบ่ายก็จะหิวสุดๆนะครับถ้าเป็นคนนะครับพื้นที่อากาศก็จะว่างขึ้นนะฮะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดการดึงน้ำออกจากใบพืชอย่างเร็วมากนะครับแล้วก็ดินก็จะแห้งไวที่สุดนะฮะเช้ามืดต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสความชื้นอยู่ประมาณ 90-100% นะฮะบ่ายนะอุณหภูมิพุ่งขึ้นไป 30-32 อันนี้พอพุ่งขึ้นไปแบบนี้ความแห้งก็จะถูกรีดอย่างรวดเร็วนะครับก็ต่ำกว่า 35% นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังแล้ว ภาคกลางนะครับช่วงวันที่4ถึง7มกราคมอุณหภูมิกลางวันค่อนข้างสูงนะครับพืชก็น่าจะมีความเครียดจากความร้อนในช่วงบ่ายนะฮะเพราะว่าตอนเช้ามันก็อุณหภูมิก็ค่อนข้างต่ำนะฮะ เช้ามืดต่ำสุด 19ถึง23 องศานะครับความชื้น อยู่ที่ 75-85% นะฮะ ส่วนบ่ายอุณหภูมิ 33-35% ก็เริ่มแห้งนะฮะ 50-60% นะครับความชื้น ไปช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 มกราคมนะอากาศเย็นลงชัดเจนในช่วงเช้านะครับพี่น้องแต่กลางวันแดดยังแรงจัดอากาศจะแห้งลงกว่าช่วงแรกนะครับ อากาศจะแห้งลงกว่าช่วงแรกครับเช้ามืดนี่ต่ำสุดสำหรับภาคกลาง 16-21 องศานะครับ ก็มีความชื้นอยู่ประมาณเกือบ 95% นะฮะ 80-95 บ่ายนี่พออุณหภูมิพุ่งขึ้นไป 31-33 องศา ความแห้งก็มาเยือนนะครับ ก็อยู่ที่ 40-50% นะครับ ภาคตะวันออกนะครับพี่น้องช่วง 4-7 มกราคมเนี่ยก็ได้ความชื้นจากทะเลช่วยไปบ้างเป็นบางส่วนแต่อากาศพื้นที่ตอนบนอย่างสระแก้วปราจีนเราก็จะเห็นสีเหลืองนะฮะจะเริ่มแห้งกว่าทางด้านล่างนะครับ เช้ามืดต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสนะครับความชื้นมีอยู่ที่ 75-85% ส่วนบ่ายนะครับสูงสุด 32-34 นะครับความชื้นก็เหลือแค่ 55-65% ครับ ช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10เนี่ยลมหนาวพัดลงมาปะทะกับความชื้นในทะเลระวังน้ำค้างสะสมในสวนผลไม้ช่วงเช้ามืดนะฮะช่วงนี้ลมหนาวแรงนะครับ เช้ามืดต่ำสุด 18 ถึง 22 องศาเซลเซียสนะฮะความชื้นอยู่ที่ 85 ถึง 95% บ่ายสูงสุด อุณหภูมินะครับ 30 ถึง 32 องศา ก็ความแห้งลดลงมาเหลือ 45 ถึง 55 นะครับมันแกว่งกว้างอย่างนี้ต้นไม้ก็จะเริ่มไม่ค่อยเสถียรแล้วนะครับ ก็จะมีความไม่สบายเกิดขึ้นนะครับพี่น้องภาคใต้นะฮะภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ช่วงวันที่ 4 ถึง 7 มกราคมเช้ามืดต่ำสุด 22 ถึง 24 องศาความชื้น 80 ถึง 90% บ่ายสูงสุด 31 ถึง 33 องศาความชื้นคงที่นะครับ 60 ถึง 70% นะครับเพราะมีทะเลช่วย ส่วนในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 มกราคมอุณหภูมิเย็นลงอีกนะครับหนาวลงอีกฮะท้องฟ้าโปร่งแดดดีนะฮะ แดดดีมากแต่ลมแรงนะครับสำหรับพื้นที่2จังหวัดนี้เช้ามืดต่ำสุด 17 นะครับถึง 22 องศาความชื้น 85 ถึง 95% บ่ายสูงสุด 30 ถึง 32 องศาเซลเซียสความชื้น 55 ถึง 65% นะฮะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฮะอากาศสม่ำเสมอความชื้นสูงต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ภาคใต้นะครับเพราะว่าจะเห็นสีเขียวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับพี่น้องพืชเขาไม่ค่อยเครียดนะฮะเรื่องความแห้งแต่ต้องระวังโรคเชื้อรา ตลอดช่วงนะครับวันที่ 4 ถึง 10 มกราคมเช้ามืดต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสชื้นอยู่ที่ 85 ถึง 95 ส่วนตกบ่ายนะฮะอุณหภูมิสูงขึ้น 31 ถึง 33 แต่ความชื้นก็ไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่นะฮะยังคงเหลือ 65 ถึง 75% ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งอ่าวไทยอากาศชุ่มฉ่ำตลอดทั้งสัปดาห์นะครับอุณหภูมิไม่สวิงนะครับ ก็ระวังความชื้นค้างใบในสวนยางนะครับแล้วก็สวนปาล์ม ก็ ตลอดช่วง 4-10 มกราคมฮะเช้ามืดต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสชื้นอยู่ที่ประมาณ 90-100% นะฮะบ่ายสูงสุด 29-32 องศาความชื้นก็ลดลงนิดเดียวนะฮะเหลือ 70-80% ครับโดยพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลาง จังหวัดสุราษฎร์ลงไปจนถึงตอนล่างนราธิวาสจากโมเดลฝนก็จะเห็นมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นโดยทั่วไป 40-60% ของพื้นที่ในวันที่ 6-8 มกราคมเห็นไหมครับ และก็ลดลงในวันที่ 9 และ 10 ครับ กลับมาดูลักษณะอากาศในวันนี้กันครับพี่น้อง ก็เริ่มกันที่ถอดรหัสฐานข้อมูลนะฮะระดับผิวพื้นกันก่อนนะฮะแผนที่ความกดอากาศวันนี้ฟ้องชัดเจนเลยนะครับว่ามวลอากาศเย็นแผ่เสริมลงมาค่อนข้างดุดันนะครับ โดยเกณฑ์อากาศเย็น 1014 ครอบคลุมพื้นที่ภาคใต้ไปทั้งหมดแล้วฮะ สำหรับตอนบนวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเส้นทึบตัวจริงเห็นไหมครับ 1020 นะฮะแผ่เข้ามาในพื้นที่อีสานตอนบนแบบเงียบๆนะฮะพี่น้องแต่จุดที่น่าสนใจทางอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ก็คือ แนวระนาบการเคลื่อนตัวของแผงมวลอากาศเย็นนะฮะพี่น้องจะเห็นส่วนใหญ่ไหลไปไหนอะไหลเอียงขวานะฮะลงเล่นน้ำทะเลจีนใต้นะฮะก็ทำให้สายลมถูกปิดทิศนะฮะถูกบิดทิศทางนะครับพี่น้องให้กลายเป็นลมตะวันออกหรือพัดขนานไปกับเกรเดียนความกดอากาศนั่นเองนะฮะ ผลที่ตามมาก็คือมันก็จะไปกวาดเอาไอแห่งความชื้นจากทะเลพัดเข้ามาในแผ่นดินไทยด้วยนะฮะตามทฤษฎีอากาศเย็นแทนที่ร้อนนะฮะ เมื่อมวลอากาศที่หนาแน่นกว่านะฮะมุดตัวลงมาดันอากาศอุ่นเดิมให้ลอยตัวขึ้นก็จะเกิดอะไรครับพี่น้องลมกระโชกนะฮะจากภาพที่เห็นใน วันนี้ก็จะมีลมกระโชกในหลายพื้นที่นะฮะแต่พี่น้องไม่ต้องตกใจนะฮะลมในวันนี้อยู่ในระดับผมปลิวเท่านั้นนะฮะเย็นสบายนะฮะเย็นสบายเท่านั้นนะฮะเพราะว่าแนวความกระชั้นของเส้นไอโซบาร์ไม่ได้ถี่จัดจนน่ากังวลนะฮะโดยลมกระโชกเย็นๆแบบนี้ จะพบได้ในพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางนะฮะด้านตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ครับภาคใต้นี้ ลมกระโชกเกือบทั้งภาคเลยนะครับในขณะที่กระแสลมมรสุมพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับทิศทางลม หลักในวันนี้ที่เห็นนะฮะก็จะเป็นลมกึ่งชื้นนั่นเองพี่น้องเพราะว่าสายพานลำเลียงลมส่วนใหญ่ก็ไหลมาจากทะเลจีนใต้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ และอ่าวไทยนะฮะก็ไม่ได้ ซึ่งไม่ได้พัดมาจากแผ่นดินจีนเพียวๆเหมือน ช่วงหนาวลงแรงๆนะครับเนื้อลมก็จะมีความชื้นสูงกว่าปกติ พื้นที่ภาคใต้นะครับลมมรสุมก็พัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงเช่นกันนะฮะหอบเอาความชื้นเข้าปะทะชายฝั่งตะวันออกอย่างต่อเนื่องแต่จะกลายเป็นฝนได้มากน้อยแค่ไหน อยู่ตรงไหนครับพี่น้องตัวแปรสำคัญก็อยู่ที่ความกดอากาศและลมระดับบนนั่นเองนะฮะ โดยในวันนี้คลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะเห็นไหมครับพี่น้องเป็นไหลแบบสายน้ำเลยพัดปกคลุมพื้นที่ไทยตอนบนเป็นหลักครับ พี่น้องจะเห็น streamline ว่าลมไหลเป็นแบบสายน้ำเลยฮะเป็นแม่น้ำเลยนะครับพัดผ่านพื้นที่ภาคเหนือและอีสานไปอย่างรวดเร็วนะฮะซึ่งการพัดแบบนี้ก็ช่วยประคองให้ท้องฟ้า ด้านบนเปิดโล่งในบางจังหวะนะฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้กระแสลมระดับบนในวันนี้พัดอ่อนมากนะครับสีน้ำเงินถึงสีฟ้าเลยครับ เมื่อลมบนอ่อนสงบแบบนี้มันจึงแทบไม่มีแรงดึงดูดหรือแรงยกตัวที่จะช่วยกระตุ้นให้อากาศด้านล่างกลั่นตัวเป็นเมฆฝนขนาด เล็กถึงใหญ่ได้เลยนะครับ เมื่อเรานำจิ๊กซอว์นะครับพี่น้องจากภาพนี้นะฮะลมทั้งสองระดับมาต่อกันบนโมเดลคาดการณ์ฝน 24 ชั่วโมงผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับบ้านเราก็จะเป็นดังนี้ครับ ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับพี่น้องอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับลดลงวันนี้นะครับก็เพราะว่าได้แรงดันจาก 1020 นะฮะเส้นทึบในอีสานและ 1018 ในภาคเหนือ แม้จะมีลมกึ่งชื้นเข้ามาทำให้มีเมฆบางส่วนแต่อากาศก็จะเย็นนะครับเย็นแล้วก็มีลมโชยตลอดทั้งวันนะครับในวันนี้ พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่แรงขึ้นและก็ลมกระโชกจากการแทนที่ของมวลอากาศเย็นก็ทำให้อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะฮะสัมผัสไอเย็นได้นะฮะในช่วงเช้าทั่วหน้า สำหรับภาคใต้นะครับ วันนี้สภาพอากาศก็จะออกแนวครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ ท้องฟ้าก็จะมีเมฆมาก เพราะว่าลมระดับล่างหอบเอาความชื้นมาเติม แต่ด้วยความที่อะไรครับพี่น้องความกดอากาศสูงระดับเกณฑ์เย็น 1014 ปกคลุมพื้นที่ไว้อย่างหนาแน่นนะฮะ มวลอากาศเย็นที่หนักกว่านี้ก็จะทำหน้าที่กดอากาศนะฮะกดทับอากาศอุ่นชื้นไม่ให้ยกตัวหรือลอยตัวขึ้นไปได้สูงนะครับ ก็ฝนก็จะยกตัวยากนะฮะตกได้เป็นเพียงประปรายเท่านั้น และจากโมเดลคาดการณ์ 24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าวันนี้ 3 มกราคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 4 มกราคม ลองดูนะครับ พื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิลดลงเล็กน้อยครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวทั่วทุกพื้นที่อุณหภูมิโดย ประมาณอยู่ที่ 13 ถึง 20 องศาเซลเซียสต่ำสุด 13 องศานะครับ ก็ แถวๆนั้นละด้านตะวันตกอมก๋อยแม่เชียงใหม่ใช่ไหมฮะอมก๋อยแม่สายเชียงรายนะฮะ พื้นที่ภาคอีสานนะฮะอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับ ช่วงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวโดยเฉพาะจังหวัดที่ อยู่ทางด้านริมโขงนะฮะอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 16-21 องศาเซลเซียสก็เน้นไปที่นครพนมบึงกาฬและเลยนะฮะ ลมก็จะแรงกว่าเพื่อนนะครับในวันนี้ พื้นที่ภาคกลางนะอุณหภูมิลดลงนิดนึงฮะสัมผัสความเย็นได้นะฮะช่วงเช้าอากาศเย็นอุณหภูมิโดยประมาณ 18-23 องศาสำหรับพี่น้องชาวกทมนะฮะปริมณฑลอุณหภูมิเช้าก็ 22-23 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะอุณหภูมิลดลงช่วงเช้านิดนึงนะฮะอากาศเย็น ถึงปกตินะฮะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 19-23 องศาเซลเซียสนะฮะก็อยู่แนวเขาจังหวัดสระแก้วปราจีนก็อยู่ที่ 19-20 อากาศก็จะดีนะครับ พื้นที่ภาคใต้นะครับ อุณหภูมิลดลง เช่นกันนะฮะนิดหน่อยนะฮะสัมผัสอากาศเย็นได้เฉพาะพื้นที่ภาคใต้ตอนบนประจวบเพชรบุรีนะครับอุณหภูมิโดยประมาณ 19-24 องศาเซลเซียสก็อย่างที่บอกครับวันนี้จะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตั้งแต่ภาคใต้ตอนกลางลงไปเป็นส่วนใหญ่แต่ฝนยกตัวยากนิดนึงครับสป.ลาวอุณหภูมิลดลงนะครับ 1-3 องศาเซลเซียสช่วงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวทั่วทั้งเขตเหนือและที่ราบสูงนะอุณหภูมิโดยประมาณ 10-18 องศาเซลเซียสนะครับ ปิดท้ายที่พี่น้องชาวเรือและก็นักท่องเที่ยวทางทะเลนะครับพี่น้อง ก็ฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร และฝั่งอันดามันตอนบนและตอนล่างใกล้ฝั่งนะครับคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร แต่ถ้าออกห่างฝั่งนะครับคลื่นจะสูง 1-2 เมตร สวัสดีครับ